สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงระยะปักแรกของเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นก็คือในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เรามาวางแผนดวงชะตาวางแผนชีวิตกันนะคะ การดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะ ไม่ได้หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเกิดขึ้นเหมือนกับคำทำนายนะคะ เราจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ สำหรับชาวมิถุนนั้นนะคะ ดาวพระพุธถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณนะคะ ในระยะนี้นะคะ ดาวพระพุธยังโคจรสถิตอยู่ที่ราศีกุม อยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตา แต่พอเข้าสู่วันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะคะ ดาวพระพุธจะทำการโคจรยกย้าย มาสถิตอยู่ที่ราศีมีน มาอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตา เพราะฉะนั้นถ้าพิจารณาจากภพเรือนที่ดาวประจำตัวไปอยู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าระยะปักแรกของเดือนเมษายนนะคะ ดวงชะตาของคุณยังอยู่ในกะเกณฑ์ที่ดี มีความสำเร็จเกิดขึ้น มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนผลักดัน มีเรื่องของความคึกคักทางด้านการงานเข้ามา มีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างให้คุณได้หยิบจับหยิบทำ เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นมีพลังงานอย่างมาก มีความกระตือรือร้นอย่างมากนะคะเรามาพิจารณากันไปในแต่ละด้านเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ สมัยขอเริ่มที่ด้านแรกนั่นก็คือด้านการทำงานกันก่อนนะ ในด้านการทำงานต้องบอกว่าชาวมิถุนเนี่ยค่อนข้างมีกำลังใจที่ดีค่ะ ดาวพระพุธเนี่ยโคจรสถิตอยู่ในเรือนสุภะ คุณหยิบจับทำอะไรสิ่งนั้นมันมีเกณฑ์ที่ดีอ่ะมันมีทิศทางดีๆ แม้ว่ามันจะยังไม่ได้สำเร็จแต่ว่ามันมีสัญญาดีๆเกิดขึ้นหนึ่งเลยคือคุณพอคุณได้เริ่มทำอะไรบางอย่างแล้วคุณเห็นโอกาส คุณต่อยอดได้หรือทำอะไรบางอย่างแล้วคุณได้รับการตอบรับทำอะไรบางอย่างแล้วมีคนช่วยเหลือสนับสนุนมีคนเห็นด้วย อย่างนี้เป็นต้นนะคะทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนเองก็มีพลังกายพลังใจในการที่จะสานต่อ และพอเข้าสู่วันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะคะ ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีมีนมาอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานคุณจะมีความกระปรี้กระเปร่าค่ะ จะมีการกระตือรือร้นมีความ active ในด้านการทำงานมากขึ้น คุณจะหมกมุ่นกับการทำงาน จริงจังมากขึ้น ใส่ใจมากขึ้น concentrate มากขึ้น เป็นสภาวะที่ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานมาก และก็แอบกดดันตัวเองเล็กๆด้วยนะคะ ต้องบอกตามตรงแบบนี้นะ บางทีคุณคุณขยันหรือว่าตั้งเป้ามุ่งมั่นกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากจนเกินไปอ่ะ คุณอาจจะกดดันตัวเองโดยที่คุณไม่รู้ตัว มันอาจจะกลายเป็นความเครียดโดยที่คุณไม่รู้ตัวก่อเกิดขึ้น แล้วมันส่งผลเสียต่อด้านสุขภาพของคุณก็ได้ อันนี้ฝากบอกฝากเตือนกันไว้นะคะ แต่ถามว่าขยันดีไหมขยันน่ะดี มุ่งมั่นอ่ะดีนะคะแต่อย่าให้มันหักโหมจนเกินไปเราก็ต้องดูความเหมาะสมต้อง balance ร่างกายตัวเองด้วยเนาะต้องแบ่งเวลามาออกกำลังกายหรือไป outing ข้างนอกบ้างไปพบปะไปพบปะเพื่อนฝูงบ้างเจอคนรอบข้างบ้างเพื่อไม่ให้ตัวเองนั้นตึงเครียดจนเกินไปเกี่ยวกับด้านของการทำงานนะคะในช่วงนี้เนี่ยงานใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาการสื่อสารจะมีความคึกคักจะมีความราบรื่นเพราะดาวพระพุธเองก็เป็นดาวตัวแทนที่เกี่ยวข้องกับปากการเจรจาการสื่อสารทุกรูปแบบโคจรสถิตอยู่ในเรือนสุภะนะคะพูดแล้วสำเร็จ วาจาของคุณเป็นเอกเลยนะคะใช้การพูดใช้การสื่อสารให้เกิดประโยชน์และไม่ใช่การพูดเพื่อเพื่อที่จะทำให้คนรู้สึกไม่ดีนะเราต้องพูดในเชิงบวกนะอย่าพูดในเชิงลบนะคะต้องพูดในทัศนคติบวกจะดีกว่าอย่าพูดให้ใครโกรธกันทะเลาะกันหรือมีปัญหากันต้องหลีกเลี่ยงเลยนะคะพยายามพูดเพื่อให้คนทั้งสองฝ่ายเห็นดีเห็นชอบกันจะดีกว่าแล้วก็พูดให้ตัวเองเนี่ยมีความน่าเชื่อถือจะดีกว่านะคะจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการพูดการจาของตัวเองนะแต่ถ้าคุณรู้จักใช้คำพูดดีๆเนี่ยสมัยต้องบอกเลยว่า สำเร็จได้เร็วมากนะสำหรับชาวมิถุนโดดเด่นจริงๆนะคะพอเข้าสู่วันที่สิบเอ็ดเมษายนดาวพระพุธมาอยู่ในเรือนกัมมะ สามารถใช้การพูดในการทำงานได้เป็นเลิศอะนะไม่ว่าจะเป็นงานสอนงานถ่ายทอดความรู้พิธีกรอินฟลูเอนเซอร์ทำคอนเทนต์ผลิตคลิปต่างๆหรือเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะก็จะสามารถใช้ทักษะของการพูดดึงดูดงานดึงดูดเงินได้มากเลยทีเดียวค่ะประการต่อมานะคะมาพิจารณาที่ด้านการเงินการทองกันบ้างดาวพระอังคารค่ะซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะดาวโชคลาภใหญ่โคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎมาสถิตอยู่ในเรือนกดุมภะของดวงชะตาโอ้โหดาวโชคลาภมาสถิตอยู่ในเรือนการเงินเงินทองจะหนีหายไปไหนนะคะเงินทองอยู่กับคุณแน่นอนนะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนหยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมีโอกาสได้เงินฟลุกๆมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตมีเกณฑ์ฝันดีฝันแม่นนะคะแล้วก็งานที่คุณทำเนี่ยมันจะให้ผลมาเป็นเงินผลตอบแทนของคุณมันจะเด่นชัดเลยว่าเป็นเงินนะคะเป็นผลกำไรลักษณะนี้เป็นต้นทำธุรกิจก็เกิดความคึกคักคล่องตัวหมุนเงินได้ดีเงินสะพัดจัดการเงินได้ลงตัวใครที่เป็นชาวมิถุนและเคยมีปัญหาติดขัดทางด้านการเงินการทองจะหาทางออกทางแก้ได้ในระยะนี้นะคะค่อนข้างโอเคเลยนะแล้วก็ชาวลัคนาราศีมิถุนให้ระมัดระวังค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับของเสียของพังจะสูงขึ้นเพราะดาวพระอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริอริหมายถึงชำรุดผุพังหมายถึงอุปสรรคปัญหาหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บก็ได้หรือหมายถึงหนี้สินก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็มองไปที่ของเสียของพังก่อนที่จะเกิดขึ้นกับคุณเป็นอันดับแรกข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านรถยวดยานพาหนะนะคะอาจจะมีเกณฑ์ เสียชำรุดสูญหายแล้วคุณต้องซื้อใหม่มาทดแทนคุณต้องเอาไปซ่อมแซมหรือเป็นเรื่องของสุขภาพก็ได้นะคะมีมีคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายหรือตัวคุณก็ได้ที่ป่วยไข้ไม่สบายแล้วทำให้ต้องไปซื้อหยูกซื้อยาไปรักษาตัวก็มีเกณฑ์การใช้เงินไปกับเรื่องราวเหล่านี้รวมไปถึงหนี้สินเก่าๆนะคะมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดและกังวลใจได้บ้างในบางครั้งแต่โดยภาพรวมเนี่ยสมัยก็มองว่าชาวมิถุนสามารถจัดการและรับมือในเรื่องของหนี้สินได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ดาวพระศุกร์ค่ะ ถือเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของชาวลัคนาราศีมิถุน ดาวพระศุกร์ณปัจจุบันนี้โคจรสถิตอยู่ที่ราศีมีนอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตา คุณจะมีรายได้เสริมรายได้พิเศษค่ะ คุณจะมีช่องทางทำเงินใหม่ๆเข้ามาค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนจะมีเงินมาจากหลากหลายช่องทางนะ นะคะ จะมีเงินเสริมเงินพิเศษแม้ว่าจะไม่ใช่ก้อนใหญ่ก้อนโตอะไร แต่มันก็ทำให้คุณใจชื้นใจฟูได้ดีเลยทีเดียวนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างค่ะ ดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเป็นดาวเจ้าเรือนความรักของชาวลัคนาราศีมิถุน และดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตา ตรงนี้ต้องระมัดระวังระยะทางใครที่อยู่ห่างไกลกันต้องพยายาม keep contact ติดต่อกันอยู่เสมอ มีเวลาว่างไปหากันนะคะ ถ้าคนที่อยู่ห่างไกลกันนะ แต่สำหรับใครที่อยู่ด้วยกันหรืออยู่ใกล้กันอยู่แล้วเนี่ยมันจะมีปากเสียง มีการทะเลาะเบาะแว้ง มีเรื่องไม่เข้าอกไม่เข้าใจ มีการยุแยงตะแคงรั่วจากคนรอบข้าง เพื่อน ญาติ หรือคนในครอบครัว หรือคนรู้จักอาจจะเอาข่าวบางอย่างมาเล่าให้คุณฟัง แล้วทำให้คุณไม่สบายใจในตัวแฟนนะคะ อย่าเพิ่งไปหลงเชื่อใครง่ายๆ ให้ถามจากแฟนหรือว่ามีการเปิดใจมีการคุยกันก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปปักหลักเชื่อคนอื่นมากจนเกินไปนะ อาจจะทำให้เป็นปัญหาระหว่างคู่ของคุณได้ ลำดับต่อมาค่ะจะมีการแง่งอนมีการเอาแต่ใจบางทีเนี่ยตัวคุณเองหรือเปล่าที่อาจจะเป็นฝ่ายเอาแต่ใจ ไม่ยอมมีทิฐิมีอีโก้สูงนะคะ ถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็จะเป็นแฟนของคุณนี่แหละค่ะที่แบบมีอีโก้สูง ไม่ยอมรับหรือบางทีอาจจะแบบไม่อยากจะ ไม่อยากจะมาง้ออะนะคะ ประมาณว่าเขาบอกว่าเขาไม่ผิดทำไมต้องง้ออะไรอย่างเงี้ย มันจะมีเรื่องของความมีอีโก้หรือทิฐิเกิดขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะต้องพึงระมัดระวังก็คือ ให้ระมัดระวังคนรักคู่รักป่วยไข้ไม่สบาย ให้ระมัดระวังความเครียดความกดดันที่อาจจะเกิดขึ้นภายในคู่ของคุณนะคะ ระมัดระวังปัญหาเล็กจะลุกลามกลายเป็นปัญหาใหญ่โต ดังนั้นเปิดใจคุยกันดีที่สุดนะสำหรับชาวมิถุนท่านใดที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์ได้เจอกับคนที่มีตำหนิค่ะ อย่างเช่นคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว คนที่เคยผ่านการมีบุตรมีลูกแล้ว หรือไม่เช่นนั้นก็อาจจะเจอกับคนทางไกลเลย เจอกับชาวต่างชาติต่างภาษาเลยอย่างนี้ก็เป็นไปได้ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้พบรักผ่านทางออนไลน์นะ ได้รู้จักคนผ่านทางออนไลน์หรือสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆด้วยนั่นเองค่ะ ในแง่มุมของสุขภาพและอุบัติเหตุนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะดาวพระเสาร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ โคจรสถิตอยู่ที่ราศีกุมค่ะ อยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตา เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ ผู้อาวุโสที่อาศัยร่วมกันกับคุณ หัวหน้างาน หรืออาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักที่คุณเคารพนับถือก็ได้ ที่มีเกณฑ์ที่เขาจะป่วยไข้ไม่สบายนะคะ ก็อย่าชะล่าใจพยายามดูแลกันให้ดีๆเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะชาวมิถุนท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ